สวัสดีครับ วันนี้ก็พระกรุเพียวๆไปเลยครับ ก็ที่เก็บไว้ก็เอาออกมาถ่ายเก็บไว้ในช่อง YouTube เรื่อยๆเลยครับ เผื่อหายเผื่ออะไรก็จะได้มีไว้เป็นหลักฐาน ส่วนหนึ่งถ้ามีคนสนใจอยากจะเช่าก็ยินดีครับ ไม่เช่าก็เก็บไว้เฉยชมครับ ก็เป็น พระปรกกรุลพบุรีนะครับ อันนี้ก็ได้ความเก่านะครับ เป็นพระเนื้อชินเงินนะครับ อันนี้ลองให้ดูก่อนนะครับ เนื้อหาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ด้านหลังนี่ครับ คราบของตะกั่วอะไรก็มีนะครับ ผิวประหลอด โทษไม่ใช่ตะกั่วผิวประหลอดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูนะครับ ไม่ทราบชัดแค่ไหน ตรงนี้ถ้าได้ส่องก็จะเห็นถึงความเก่าแล้วครับ อันนี้พระครับ ก็มีหน้าตาอะไรๆแหละครับ ก็เป็นพระเนื้อชินเงินนะครับ อันนี้ผิวประหลอดนะครับ อยากดูชั่วโมงจริงอะไรก็นัดได้นะครับ ลองโทรลอง ทักคุยกันได้นะครับ นี่ก็ด้านข้างนะครับ ครับก็ลองดูนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทร 0918218858 ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ